ความขัดแย้งในการเมืองไทยขณะนี้นะครับมีบางฝ่ายพยายามจะเชื่อมโยงว่าถ้าหากว่าเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกิดความรุนแรงทางการเมืองเหมือนกับในบังคลาเทศเพราะว่าฝ่ายหนึ่งก็มองว่าต้องเลือกตั้งแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าต้องแก้ไขกติกาก่อนการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าถ้าจะเทียบเคียงกับการเมืองไทยได้โดยตรงหรือไม่ลองย้อนดูที่มาที่ไปความขัดแย้งในบังคลาเทศกันก่อนครับ ลองดูโฉมหน้าของคู่ขัดแย้งนะครับผู้นำสองฝ่ายเป็นผู้หญิงทั้งคู่จากพรรคสันนิบาตอวามีพรรครัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีเชคฮาซีนานะครับแล้วก็พรรค บี เอ็น พี ผู้นำก็คือคาเลดาเซีย จริงๆทั้งสองฝ่ายต่างก็ผลัดกันเป็นผู้นำประเทศในช่วง ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับต่างก็มาจากครอบครัวทางการเมืองก็มีคำกล่าวกันว่าเป็นศึกระหว่างสองนางพญา แต่ถ้าหากนับเฉพาะความขัดแย้งครั้งนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากพรรคสันนิบาตอวามีในฐานะในฐานะที่เป็นรัฐบาลก็ไม่ยอมตั้งรัฐบาลรักษาการเพื่อทำหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาในการเมืองบังคลาเทศแต่ว่ารัฐบาลกลับจัดการเลือกตั้งเองสร้างความไม่พอใจให้กับพรรค บี เอ็น พี และคาเลดาเซียในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและด้วยและก็ฝ่ายค้านจึงคว่ำบาตรการเลือกตั้งนะครับ และแม้ว่าพรรคของนายกรัฐมนตรีเชคฮาซีนาจะกวาดชัยชนะไปแต่ว่าในวันเลือกตั้งก็เกิดเหตุปะทะมีผู้เสียชีวิตเกือบ สามสิบ คนอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับจากเหตุที่ตำรวจยิงปืนใส่กลุ่มผู้ชุมนุมขณะที่ก็มีรายงานว่านักเคลื่อนไหวที่สนับสนุนฝ่ายค้านนั้นจุดไฟเผาบริเวณหน่วยเลือกตั้งถึงร้อยแห่งผู้คนในกรุงธากาก็ต้องอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวทหารต้องออกมาลาดตระเวนตรวจตาตามท้องถนนในวันเลือกตั้งนะครับ วันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้คนออกไปลงเสียงเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างจากเมื่อ หก ปีก่อนที่มีคนออกไปลงเสียงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านี้หลายเดือนก็เกิดความรุนแรงมาแล้วผู้สนับสนุนฝ่ายค้านเริ่มเปิดฉากโจมตีหลายครั้งมีการประท้วงปิดเส้นทางสัญจรคมนาคมเพื่อที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลถ้าหากว่าย้อนกลับไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วขณะนี้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามร้อย คนแล้วนะครับ ทางด้านสหภาพยุโรปสหรัฐและก็ประเทศในเครือจักรภพต่างก็ไม่ยอมที่จะส่งผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มีความตึงเครียดมากขึ้น ถ้าหากว่าลองเปรียบเทียบกับการเมืองไทยผ่านมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์โหราชัยกุลนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับก็อธิบายว่าสถานการณ์ในบังคลาเทศมีทั้งส่วนที่เหมือนและก็ไม่เหมือนกับไทยที่เหมือนก็คือฝ่ายหนึ่งต้องการการเลือกตั้งแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการให้แก้ไขกติกาแต่ว่าถ้าหากมองลึกกว่านั้นสาเหตุของความขัดแย้งมีความซับซ้อนต่างกันครับ
เอาสถานการณ์ ครับ ไม่ว่าเรื่องของการที่จะนำแนวความคิดแบบอิสลามเข้ามา เพราะว่าในช่วงที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีการพูดคุยกันว่าศาสนาอิสลามควรจะเป็นศาสนาประจำประเทศหรือเปล่านะฮะ ซึ่งในที่สุดศาลสูงสุดของบังคลาเทศก็ตัดสินว่าถึงแม้ศาสนาจะเป็นศาสนาอิสลาม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การปกครองของบังคลาเทศเนี่ยจะต้องเป็นไปตามแนวทางคารวาสนิยมนะฮะนั่นก็คือแยก
ครับ
ศาสนาออกจาก การดำเนินการนะฮะ
ครับทีนี้นักรัฐศาสตร์พอเจอปัญหาปวดหัวแบบนี้เราพร่ำสอนกันมาไม่ใช่เหรอครับว่าการเลือกตั้งคือวิธียุติความขัดแย้งที่ดีที่สุดเพื่อไม่เผชิญหน้าแต่ปรากฏว่าทั้งการเมืองไทยการเมืองบังคลาเทศดูเหมือนว่าการเลือกตั้งกลายเป็นเงื่อนไขของความรุนแรงซะเองแบบนี้เนี่ยวิธีแก้มันยังมีอยู่ไหมครับ
การเลือกตั้งสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ถ้าการเลือกตั้งเป็นช่องทางในการที่จะยุติปัญหา
ครับ
แต่ในบังคลาเทศกับในประเทศไทยนะตอนนี้เนี่ย มีฝ่ายค้านในบังคลาเทศหรือว่าฝ่ายค้านในประเทศไทยก็ได้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมองว่าการเลือกตั้งอาจจะเป็นแหล่งที่มาของอำนาจอันชอบฉนของเขาเนี่ยอาจจะดำเนินการเป็นประธานาธิบดีต่อได้ แต่อาจจะไม่มีความชอบธรรม
ครับ
นะฮะ ของเราเนี่ยปัญหาก็อาจจะไปอยู่ที่ว่าจำนวนสสมันเพียงพอที่จะทำให้รัฐบาลที่เข้ามาใหม่นั้นสามารถเปิดสภาได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ แค่ในไม่แค่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความชอบธรรมแต่จะเป็นเรื่องของกฎหมายด้วย
ครับ
นะนั่น อย่างที่ถามก็คือ การเลือกตั้งก็เป็นทางออกในบริบทหนึ่ง ที่สังคมไว้เนื้อเชื่อใจกัน แต่ถ้าสังคมไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมันก็อย่างที่เราเห็นนะครับมันก็ยุ่งอะครับ
ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งระหว่างการเมืองบังคลาเทศกับการเมืองไทยก็คือมองได้สองมุมมองเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นสื่อของบังคลาเทศเนี่ยอธิบายว่าเป็นการเลือกตั้งที่นองเลือดมากที่สุดครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าชัยชนะของรัฐบาลอวามีจะไม่ใช่ฉันทามติในการบริหารประเทศนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านที่คว่ำบาตรการเลือกตั้งเช่นเดียวกันว่ายิ่งซ้ำเติมสถานการณ์เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้ความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นและผลที่เกิดขึ้นก็คือการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการปะทะกันผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยสามสิบคนนะครับนั่นก็เป็น